สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ตอนนี้อยู่ที่บึงโขงหลงนะคะ พี่น้องคะบริเวณนี้เป็นชายหาดนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้มีเจ็ตสกี มีเรือกล้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ตรงนี้เป็นชายหาดนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ ก็จะมาทานข้าวกันที่นี่ ก็มีเจ็ตสกีให้เล่นด้วยนะคะ พี่น้อง
ข้าวผัดเป็นลูก ข้าวผัดอะไร
ก็จะมาเล่นน้ำเล่นเจ็ตสกีกันที่นี่นะคะ พี่น้อง มันเป็นหาดทรายนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้บริเวณนี้นะคะ หลังจากที่เราไปไหว้ พ่อปู่อือลือมานะคะ เราก็จะมาแวะทานข้าวกันที่ชายหาดแห่งนี้นะคะ พี่น้อง น่ากลัวจัง น่ากลัวตก พี่น้องจับตาดูเจ็ตสกีคันนี้นะคะ โอ้ย ตกน้ำเลย <laughs> เนี่ยเจ็ตสกีคันนี้ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ พี่น้องที่ริมหาด บึงโขงหลงนะคะ มีปลาเผา ส้มตำที่ขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลานะคะ พี่น้อง ส่วนเฟรนช์ฟรายหมดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> เด็กๆทานกันหมดแล้วนะคะ มาทานข้าวกับสมสมนะคะ พี่น้องนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สมสมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ